88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอก DAIWA REVROS MX 2004 นะครับ MX 2004 กล่องส้ม อัตราทดก็ 4.7 ต่อ 1 นะครับ กำลังเบรก 2 กิโลนะฮะน้ำหนักตัวรอก 215 กรัมนะครับ ความจุสายก็ 100 ถึง 150 เมตรนะครับ แล้วแต่ขนาดสายด้วยนะครับ ก็ในกล่องก็จะมี ไม่มีไดแกรมนะ มีถุงนะครับ แล้วก็มีแผ่นชิม นะฮะ แล้วก็ตัวรอกนะครับ แขนก็จะเป็นแบบแกนนะครับ สามารถเปลี่ยนซ้ายขวาได้นะฮะ ตัวรอกเนี่ยก็มีริ้วรอยนะ มีรอยถลอก มีรอยอะไรพวกเนี้ย นะครับ สปูน ก็มีคราบกาวที่เขาแปะสายมาตรงช่วงนี้นะครับ หมุนลื่นปกติเลยนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะ เป็นรุ่นสปูนตื้นนะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับพวกงานเหยื่อปลอมนะครับ กระพงนะฮะ ตกหมึกก็ได้นะครับ หมึกชายฝั่งอย่างนี้นะครับผมนะ กระพงช่อนชะโดก็ได้นะครับ พวกนี้นะฮะ ฟังเสียง ดูด้านในสปูน นะครับ ริ้วรอยหนักๆเนี่ยจะมีอยู่ที่ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ มีตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นกาดนะครับ มันจะเป็นรอยร้าว นะครับ ไอ้กาดคุมตัวนี้นะฮะ มันเป็นรอยร้าว นะครับ ริ้วรอยตรงนี้จะหนักสุดเลย นะครับ นอกนั้นก็ปกตินะครับ ตัวนี้ก็ผลิตในเวียดนามนะครับ Made in Vietnam สวยๆลื่นๆเลยครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานมากๆ